ค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่าน กราบถวายความนอบน้อมแด่องค์ครูบาอาจารย์พร้อมกันค่ะ กราบ กราบ กราบ
สบายแล้ว เอาหัวไปทิ่มน้ำที เยี่ยวอีกที หลังๆนี่มัน ตั้งแต่ปีใหม่มันยังไม่ได้หยุดเลย งาน ไม่ใช่หามรุ่งหามค่ำมันหาม โลกหามอะไรก็ไม่รู้ ปิดพัดลม พอดีเมื่อเช้ามียาสำคัญต้องรีบไปประกอบ ยาละลายริ่มเลือดกับยา ขยายหลอดเลือดหัวใจ มันหมด เลยต้องรีบไปประกอบ ไม่ได้ออกมาบิณฑบาต แล้ววันมาฆะนี่เขาบิณฑบาตหรือเปล่า ทุกปีเหรอ ไม่ใช่อะไรเราสงสารน่ะ สงสารญาติโยมชาวบ้านผู้คนน่ะ วันปีใหม่ก็เพิ่งจะใส่บาตร วันตรุษจีนก็เพิ่งจะไปใช้ตังค์ วันมาฆะยังมาบริจาคตังค์อีก บริจาคใส่บาตรอีก รู้สึกสงสาร ในการขวนขวาย ของลูกหลาน ให้เนี่ยมันจะสบายใจ ถ้ารับเนี่ยไม่ค่อยสบายใจ ถ้ามีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ให้ผู้ มันจะรู้สึกสบายผ่อนคลาย หลวงปู่เนี่ยจะหาความสุขได้ จากวิถีของทางโลก ทางโลกก็มีอยู่สองอย่าง หนึ่งก็คือทำอาหาร เวลากูทำอาหารเนี่ยกูจะใส่ใจลงไป เก็บขยะมามั่ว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 เนี่ย แล้วก็เติมน้ำใจลงไปนะ อร่อย เติมใจลงไปอร่อย เอ้ย ผู้หญิงเนี่ยไปอยู่ไกลๆหน่อย ขยับไปแล้ว เอ้ย อย่ามานั่ง อยู่ข้างหน้า เวลา ทำอาหารเนี่ยจะมีความสุข ยิ่งไปเจอขยะเยอะๆนี่นะ แล้วก็เก็บมาผสมเล็กผสมน้อยนี่นะ โอ้ย ในตู้เย็นเหลือบ้าง แปลงผัก ไอ้ในเข่งเหลือบ้างอะไรเงี้ย ก็เอามามั่วๆใส่ จะมีความสุข เพราะว่ามันได้ใช้สิ่งที่เขาทิ้งแล้วให้มันเป็นประโยชน์สูงสุด ความสุขอีกอย่างคือได้ทำยา ทำยาเนี่ยหลวงปู่จะมีความสุข เพราะมันจะได้ค้นคว้า ได้ค้นคว้า ได้แสวงหา ได้สั่ง ได้ทดสอบ ได้สำรวจพิสูจน์ยาบางอย่างเนี่ยมันเป็นมหาพิกัด ยาเนี่ยมัน มีจุลพิกัด ตรีพิกัด แล้วก็มหาพิกัด ไอ้จุลพิกัดก็คือของที่ประกอบอย่างเล็กๆน้อยๆ เช่นสมมุติว่ายา ลดความอ้วนเนี่ย ถ้าเรียกว่าจุลพิกัด เพราะมันมีของอยู่ประมาณ 2-3 อย่างรวมกัน ถ้าตรีพิกัดนี่มันก็จะมีเยอะขึ้นมาหน่อย ตั้งแต่3ขึ้นไป ขยับตั้งแต่3ขึ้นไป แต่ถ้ามหาพิกัดเนี่ย ตั้งแต่5 ยา5ตัวขึ้นไป มหาพิกัดนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกยามะเร็ง ยาเอดส์ ยาโรคหอบหืด ยาวัณโรค ยาที่เป็นโรครุนแรงเนี่ยจะใช้มหาพิกัด นี่เราก็จะต้องพิสูจน์ฤทธิ์ยา เพราะยาแต่ละชนิดนี่ฤทธิ์มันไม่เท่ากัน เหมือนกับ มหาพิกัดอีกอย่างก็คือชาสมุนไพร มะตูมเนี่ย ชง3ครั้งเนี่ยรสไม่เท่ากันเลย ถามว่าทำไม เพราะเวลาคนต้มเนี่ยต้มไม่เป็น คนครั้งแรกมันต้มน้ำไม่เดือดแล้วใส่ ครั้งที่2ต้มน้ำเดือดแล้วจึงใส่ ครั้งที่3เนี่ยต้มน้ำเดือดนานไปจึงใส่ รสจะออกมาต่างกัน ถ้าน้ำเดือดนานไปแล้วจึงใส่ ทำไมรสจึงต่างกัน น้ำเดือดนานไปเนี่ยมันเลย คือมันจุดเดือด แรงที่สุดเนี่ย พอใส่มะตูมลงไปแล้วมันจะ ไอความร้อนของมันมันจะผลาญกลิ่นของมะตูมให้ระเหยระเหิดไปกับไอน้ำ ถ้าน้ำเดือดพอดีแล้วจึงใส่ จะได้ทั้งกลิ่นทั้งรส ทั้งตัวยาอันเหมาะสม น้ำไม่เดือดแล้วใส่ มันจะไม่ได้กลิ่นมะตูมที่หอม แต่จะได้ความเหม็นเขียว อย่างเดียวกันเนี่ย เหมือนกับพวกมึงผัดผักคะน้า ผัดนานไปแทนที่จะกินอร่อย กับเหนียว ผัดผักคะน้า ผัดผักกระเฉดเนี่ย โอ้ ผักนี่มันเหนียวต้องผัดนานๆ ยิ่งนานยิ่ง เหนียวอย่างเงี้ย แล้วมันต้องมีเทคนิคมีวิธีการ อะไรควรจะใส่ก่อนใส่หลัง เมื่อวานเพิ่งจะทำ เมื่อวันซืนเพิ่งจะทำยามะเร็ง ยามะเร็งทั้งหมด ต้มยามะเร็ง อันนั้นเขาเรียกมหาพิกัดเลย เพราะว่าใช้ตัวยาเป็นสิบสิบอย่าง ไอ้ตัวยาคือครูยา ไปทำยาก็จะมีความสุขเพราะได้ปรุงได้ เวลาเขาต้มยานี่ก็ต้องไล่พระเวทไปด้วย เขาจึงมีการ เขาเรียกว่าอะไร บูชาครูพระเวท ก็มีครูหมอครูยาครูตำราครูพระเวท ครูหมอ ก็คือเรียนเพื่อจะ วิเคราะห์โรควินิจฉัยโรค ครูตำรานี้ก็จะมีคัมภีร์ ต่างๆนี่เขาจะมีครูคนโบราณนี่เขาสอนลูกหลานนี่เวลาจะอ่านหนังสือนี่ต้องทำไงก่อน ไหว้ก่อนไหว้หนังสือก่อนไหว้ครูอะไรหรอ พอหยิบหนังสือมาจะปาเจลาจริยาโหติ พอดีอะหลับกว่าจะเปิดหนังสือ เอาไหว้หนังสือก่อนอ่านเสร็จแล้วทำไงต่อ สมัยนี้ โอ้ยดีไม่ดีมันโยนทิ้งเลยอ่านเสร็จโยนเลย อย่าว่าแต่หนังสือเรียนเลยหนังสือสวดมนต์มันยังข้ามยังเหยียบเฉยเลยไม่สนใจ ในสมัยนี้มันกระด้างมันหยาบไง การที่จะเข้าถึงสรรพวิทยาและวิชาการของครูจริงๆมันก็ไม่ได้ไง ไม่ได้มันได้แต่ซากและกากเดนของครูไป ไม่ได้จิตวิญญาณครู ดังนั้นเขาก็จึงมีครูตำรา ครูว่านครูยานี่ก็จะเป็นครูคู่เดียวกันครูว่านคนหนึ่งครูยาคนหนึ่งก็จะมีคุณตาฤาษีสองคน คุณตาฤาษีชื่อพระพิรอดกับพระพิราบ หรือว่า ฤาษีนี่เขาไม่เรียกคนนะ เขาเรียกตน ฤาษีสองตน ฤาษีพระพิรอดฤาษีพิราบสองตนนี่ก็จะเป็นครูว่านครูยา แล้วพระพิรอดนี่เขาจะเป็น ครูยา พระพิราบนี่ก็จะเป็นครูว่าน ถ้าเปลี่ยนชื่อกันมาเป็นพระพิรอดเป็นครูว่าน ครูยามาเป็นชื่อพระพิราบนี่ เขาถือว่าเราอาจจะได้ลาภทางโรค <laughs> ก็เลยเขาเลยตั้งชื่อให้ว่า ครูยานี่ต้องเป็นชื่อครูพระพิรอดคือกินแล้วมันรอดอ่ะ กินยาแล้วให้มันรอดอ่ะ ไม่ใช่กินยาแล้วเดี๋ยวได้ลาภเพิ่มโรคใหม่กลับมาอีกอะไรเงี้ย กับครูว่านครูยา ครูพระเวท เขาบอกว่ารู้ว่านรู้ยารู้หมอวิเศษขาดรู้พระเวท คุณวิเศษในยาไม่มี รู้ว่านรู้ยารู้หมอวิเศษขาดรู้พระเวทคุณวิเศษในยาไม่มีให้งั้นพวกที่หมอโบราณเนี่ยเขาจะต้องเรียนพระเวทด้วย ศึกษาในพระเวท ถามว่าเพื่ออะไรเพื่อเสกยา จริงๆแล้วเรียนพระเวทนี่มัน โดยมองโดยวิถีโลกของสังคมยุควิทยาศาสตร์อย่างพวกเรานี่เขาก็มันได้ประโยชน์ตรงไหน มันทำให้มีสติ เวลาไล่พระเวทไปนี่จิตมันสงบใช่ไหม จิตมันสงบสมาธิมันเกิดเนี่ยมันทำให้มีสติระดับหนึ่งที่จะวิเคราะห์ว่ายาชนิดนี้ควรใส่จำนวนเท่าไหร่ยาดียาเสียยาเป็นลายาเป็น โรคยามีปัญหาจะหยิบมาแต่ละครั้งเขาต้องดมต้องดู ต้องชิม แล้วก็ใส่ ถามว่าทำไมต้องคอยดมคอยดูคอยชิมคอยใส่ก็เพราะมันพระเวทแต่ละบทมันยาวอ่ะ หยิบปั้วใส่ปั๊บนี่มันยังท่องไม่จบไงก็ต้องมาดูก่อนมาคลำมาลูบก่อนโอ้ยานี้ใช้ได้พอดีลูบๆคลำๆท่องหมดจบ พระเวทจึงจะใส่หม้อ มันก็เลยทำให้เกิดคุณวิเศษในยานั้นๆเพราะได้สำรวจตรวจตาตรวจทานดีแล้วว่ายานี้ไม่ใช่เป็นยาเสียยาเน่ายาหมดอายุยาหมดฤทธิ์ ในว่านในยานั้นอย่างนี้ งั้นอย่าไปมองว่า มันเป็นคร่ำครึเป็นแต่ในมุมกลับกันอีกทีก็คือมุมตรงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่า จิตที่มีอานุภาพแล้วภาวนาพระเวทบทใดบทหนึ่งเนี่ย มันก็ทำให้เกิดศักดิ์สิทธิ์ได้ ตัวอย่างเช่นในมนต์พระปริตรทั้ง11บทของพระผู้มีพระภาคที่ทรงผูกให้กับพระ ได้สวดได้สาธยาย เช่นพระปริตรมนต์ หมดบทด้วยอาณาตาริยปริยสูตรเนี่ย ที่เมืองไผ่สาลีมีปัญหาเรื่องฝนแรงข้าวยากหมากแพง ฝนไม่ตก7 ปีคนตายเกลื่อนเมืองเต็มไปหมด ชนทั้งหลายก็มาวิเคราะห์ว่าปรึกษากันระหว่างเจ้าเมืองว่าเราจะทำยังไงแก้ปัญหาสุดท้ายก็ต้อง ไปกราบอาราธนานิมนต์พระศาสดา ทูลเชิญเสด็จมาโปรดพระองค์ทรงเหยียบเข้าสู่นครโกสัมพี แค่พระบาทเดียวคือขึ้นจากเรือเนี่ยฝนเริ่มตั้งเขาพอก้าวครบ2พระบาทยืนเหยียบเต็มหมดก็ฝนตก แล้วตกอยู่นานตลอด7 วันจนเกิดน้ำบ่าไหลพาเอาซากศพที่เกลื่อนแผ่นดินน่ะ ลงไปสู่แม่น้ำทั้งหมด แล้วพระองค์ก็ทรงผูกพระปริตรเรียกว่าอานาตาริยปริยสูตรให้กับพระโมคคัลลานะ ทำน้ำพระพุทธมนต์ไป เสกปัดเป่าเสนียดจังไรพวกผีหา ทั้งหลายพวก ยักษ์ทั้งหลายที่คอยกินซากศพมนุษย์คอยทำให้เกิดโรคระบาดก็อันตรธานหายไปสิ้น ด้วยมนต์พระปริตรบทนี้ ดังนั้นอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องไร้สาระเนี่ยพระพุทธเจ้า ก็ทรงผูกเอาไว้ให้ได้เหมือนกัน เวลาพระไปปฏิบัติธรรมอยู่ในป่าในดงในภูเขาในถ้ำซึ่งมีพวก ยักษ์พวกผีป่าผีโป่งอาละวาดท่านก็ผูกมนต์ กรณียเมตสูตร ว่าให้สาธยายพวกลูกเทวดาผู้เป็นอันธพาลยักษ์มารทั้งหลายจะได้ไม่กลั่นแกล้ง ไม่เบียดบังพระ พระก็สาธยาย มีตำนานเล่าเรื่องกรณียเมตสูตรว่าพระ30 กว่ารูปมาปฏิบัติธรรมณป่าชายเมืองแห่งหนึ่ง ในนครราชคฤห์ ท่านก็ปฏิบัติธรรมอยู่ใต้ ต้นมะเดื่อใหญ่ รุกขเทวดาเนี่ยมีอยู่ตั้งแต่ตีนต้นยันยอดต้น พระพอมาปฏิบัติธรรมอยู่ใต้ต้นพวกรุกขเทวดาก็ไม่กล้าจะอยู่ที่สูง ก็ต้องย้ายลงมาอยู่ที่ต่ำ พอท่านไปบิณฑบาตรุกขเทวดาถึงจะตะกายขึ้นไปนอนบนวิมานตัวเอง ที่ตอนค่ำคืนแทนที่จะได้นอนพระท่านก็ยังไม่ยอมนอนนั่งอยู่ใต้โคนต้นนั่นแหละ รุกขเทวดาก็ต้องมานั่งสุดท้ายอดรนทนไม่ได้วันที่7ก็แสดงตน เป็นผีบ้างเป็นเสียงร้องบ้าง ทำให้ขวัญของพระทั้งหลายหวาดผวา เลยพากันหนีหายไปจากที่นั่นไปเฝ้าพระศาสดาท่านก็ถามว่าเป็นไงบ้างภิกษุเธอไปปฏิบัติธรรมณโคนต้นมะเดื่อใหญ่ ภิกษุก็เล่าให้ฟัง ว่าโดนผีหาซาตานเทวดามาร อาละวาดจนทนรนอดรนทนอยู่ไม่ได้ พระองค์ก็ทรงเล็ง ที่ประจักษ์สุก็รู้ว่าที่อื่นนั้นไม่ใช่ที่ตรัสรู้ของภิกษุทั้ง30ท่านทั้ง30ทำบุญมาเฉพาะตรงนี้ที่ตรงนี้เท่านั้นที่จะต้องตรัสรู้บรรลุอรหันต์ พระองค์ก็ทรงบอกเธอจงกลับไป จงไล่มนต์บทนี้ว่าด้วยกรณียเมตสูตร แล้วพระภิกษุก็เรียนมนต์กรณียเมตสูตรเรียนแล้วก็สาธยาย เทวดาทั้งหลายพอได้ฟังแล้วก็ชื่นชมสมนัตยินดีแทนที่จะกลั่นแกล้ง ก็มาช่วยอภิบาลบำรุงรักษา